สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน YouTube Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมาพูดถึงภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงนะ ช่วงแรกจะมาพูดถึงเรื่องดวงประเทศไทยท่านไหนยังไม่อยากฟังกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับไปฟังดวงชะตาของลัคนาตัวเองนะครับแต่ถ้าช่วงที่สองเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของ แต่ละราศีแต่ละลัคนาแล้วนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลามาคุยกันเลยดีกว่าเรื่องดวงของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการดูดวงเนี่ยนะประจำปีเนี่ยเราจะไม่ค่อยดูดวงเล็กดวงน้อยนะครับดูแต่น้อยมากนะครับแทบจะไม่ได้ค่อยสนใจเลยทีเดียวเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูดาวที่สี่ดวงหลักๆซึ่งเป็นดาวใหญ่นานๆจะย้ายสักทีก็ประกอบไปด้วยมฤตยูเลขศูนย์นะครับพฤหัสเลขห้าพระเสาร์เลขเจ็ดแล้วพระราหูเลขแปด เราจะดูกันแค่นี้สี่ดวง ทั้งปีมันขยับเขยื้อนกันยังไงไปอยู่ในเรือนอะไรบ้างนะครับแล้วจะส่งผลยังไงสำหรับดวงประเทศไทยนั้นเนี่ยประเทศไทยเรามีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับ เอาซึ่งปัจจุบันนี้นะที่ผมขึ้นบนตารางให้ดูเนี่ยนะครับมีดาวพระราหูและดาวมฤตยูมากลุ่มลัคนามีดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศ นะครับมีดาวพระเสาร์เป็นเกษตรนะครับอยู่ในเรือนกัมมะ จังหวะดวงดาวลักษณะนี้ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยเนี่ยมันมีแน่นะครับแต่มีเนี่ยดาวเดินแบบนี้นะมันจะมีลักษณะเป็นความปั่นป่วนนะครับมีความไม่แน่นอนมีความอึดอัดมีความกดดันมีการโจมตีกันนะครับมีเรื่องราวภายในที่เป็นคลื่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีลักษณะของ ความอึดอัดตันใจอะ ความความอึดอัดพร้อมที่จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็หลังจากวันที่นี่ครับ หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายนะครับโทษทีวันที่หนึ่งมีนาคมดาวพระเสาร์จะย้ายนะครับพระเสาร์เนี่ยจะย้ายออกจาก ราศีมังกรจากเรือนกัมมะเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับจะบอกให้นะเสาร์เนี่ยหมายถึงประชาชนรากหญ้านะครับประชาชนรากหญ้าไม่ได้หมายถึงนักธุรกิจไม่ได้หมายถึงเรื่องของนักการเมืองนะนะครับแต่หมายถึงรากหญ้าเลยคือประชาชนเลยเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะจังหวะนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่า จะเป็นช่วงระยะเวลา ใกล้เลือกตั้งหรือเป็นช่วงเวลาที่มีการ พยายามทำให้นโยบายการเลือกตั้งเนี่ยของในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยมีการเกิดขึ้นแล้วประชาชนจะได้รับประโยชน์ช่วงเวลานี้แหละตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปจังหวะนี้ดีนะต้องบอกก่อนนะจังหวะนี้ดีกับดวงประเทศไทยมากเลยโดยเฉพาะประชาชนคนทั่วไปนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปนี่เป็นข่าวดีจริงๆนะครับ ต่อไปเนี่ยในเดือนเดียวกันเลยนะการเปลี่ยนแปลงเห็นชัดมาก ตั้งแต่วันที่แปดเดือนมีนาคมเนี่ยในเดือนเดียวกันเลยนะวันที่หนึ่งมีนาเสาร์ย้ายแปดมีนามฤตยูย้ายตรงนี้มีความชัดเจน มากมายอย่างหนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรัฐบาล นะครับเออผมผมบอกตรงนะผมไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเลยไหมแต่ความชัดเจนนะน่าจะเห็นในช่วงนี้แหละหลังจากแปดมีนาคมเป็นต้นไป เราจะเริ่มเห็นความชัดเจนผู้นำ เอ่อพรรคการเมืองเรื่องของนายกรัฐมนตรีผลประโยชน์ที่จะได้รับจากที่ประชาชนจะได้รับจากคณะรัฐบาลตรงนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นชัดมากนะครับตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปต่อไปเนี่ยนะครับสิบเก้าเมษายนเห็นไหมดาวใหญ่เนี่ยมันย้ายช่วงเวลาใกล้ๆกัน ในช่วงมีนาและเมษานะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยช่วงนี้แหละมีนาเมษาพฤษภา ผมว่าไม่น่าเกินนี้อะไรหลายๆอย่างจะได้เห็นนะครับยิ่งพระเสาร์อยู่ในเรือนลาภะเนี่ยโอ้โหประชาชนนี้ค่อนข้างที่จะดี สิบเก้าเมษายนพฤหัสเข้ามากลุ่มลัคนามาร่วมพระราหู นะครับจังหวะนี้การเปลี่ยนแปลงดี เราจะมีคนที่ มีความรู้มีความสามารถเอางี้นะ อาจารย์หลายท่านเนี่ยมักจะบอกว่าพฤหัสคือความดีงาม <laughs> อ่ะแต่ผมอ่ะคนนึงนะที่ผมจะไม่บอกว่าพฤหัสคือความดีงามโอเคไหม พฤหัสคือความรู้นะครับคนมีความรู้คนมีความสามารถ เข้ามาดูแลบ้านเมืองนะครับ มาเจอกับพระราหูพระราหูในตำแหน่งนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่มันก็มีความดีอยู่บ้างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นพอได้พฤหัสเข้ามาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาช่วยเพราะว่าพฤหัสเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้มีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะ นะครับ มีการช่วยเหลือ มีผู้มีความรู้มีความสามารถนะครับเข้ามาช่วยเหลือดูแลประเทศไทยนะครับประชาชนได้รับลาภประชาชนได้รับผลที่ดีดาวมฤตยูเนี่ย เลขศูนย์ที่อยู่ในเรือนกระดุมพระที่เห็นนะกระดุมพระคือการเงิน ตำแหน่งนี้เนี่ย จะมีความพยายามเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินซึ่งผมขอพยากรณ์ว่ามันไปในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่น่าจะไปในทางที่แย่ลงเอาล่ะ ระบบการเงินของโลกเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่าระบบการเงินโลกไม่ได้ดีนะมฤตยูอยู่แบบนี้เศรษฐกิจโลกไม่ดีเลยแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยนะครับที่ยังพยากรณ์ว่ายังดีอยู่แต่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ผมมีข้อสังเกตนิดนึง ผมพูดไว้ สองสาม คลิปแล้ว นะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้นะครับต้องบอกว่า มันมีสองแนวคิด แนวคิดยุคใหม่กับแนวคิดยุคเก่านะครับ ถ้าเป็นแนวคิดยุคใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ประเทศไทยเรื่องระบบการเงินจะไปได้ดี เติบโตรวดเร็วนะครับ อาจจะทำให้คนรุ่นเก่าตามไม่ทัน เรื่องนี้ต้องศึกษานะ สำหรับคนที่ฟังคลิปผมแล้วยังคงรู้จักแต่ระบบการเงินแบบเก่าๆ ถือแต่เงินสดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติรัฐบาลเนี่ยเป็นคนยุคเก่าเข้ามาบริหารประเทศ ตอนนี้ต้องบอกนะ การคอร์รัปชันเนี่ยจะยังคงมีเกิดขึ้นแล้วหนักหนาสาหัสกว่าเดิมนะครับ อันนี้พยากรณ์ไว้เฉยๆ อาจจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านเลยนะครับ ต่อไปนะครับ พอ สิบเก้า เมษายนเนี่ย สิบเจ็ด ตุลา ตรงนี้ความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ รัฐบาลเปลี่ยนแปลงไปแล้ว พระราหูเนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศของประเทศไทย ความนิ่ง เอ่อ ความปั่นป่วนทางการเมือง ความปั่นป่วนในเรื่องของประชาชน ข่าวสารต่างๆที่ เอ่อ มีความไม่จริง ตรงนี้มันจะเริ่มหายไปแล้ว ความไม่แน่นอนก็จะเริ่มหายไปแล้ว จังหวะนี้ดีนะ โอเคไหมนะครับ โอกาสในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เล่ห์กลต่างๆ จะเริ่มหายไปก็ในช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ต้องบอกนะ ไม่อยากให้มองว่าจะมีรัฐประหารนะ ไม่ได้นะ ไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไหนที่ฟังคลิปผมแล้วในเรื่องดวงของประเทศไทยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพูดมา สองสาม ปีติดๆกันแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ คือเรื่องของระบบทางการเงินนะครับ เราจะเห็นว่าระบบทางการเงินน่ะ ผมน่าจะพูดมา สาม ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ ระบบการเงินของประเทศไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยน ทุกคนต้องรู้จัก เอ่อ ระบบการเงินในยุคใหม่ แล้วมันจะมีใหม่กว่านี้อีก ซึ่งมันจะเป็นระบบแบบไหนอะ ผมก็พูดไม่ได้ พูดยากนะครับ เพราะเราไม่รู้จริงๆมันเป็นของใหม่ ที่เราคาดเดากันว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเข้ามามี เอ่อ ส่วน ส่วนเขาเรียกว่าอะไรเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในประเทศก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีไหม อันนี้บอกไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะมีระบบทางการเงินรูปแบบใหม่ ทั้งเรื่องของการจ่าย การเก็บ การออม ทุกอย่างเลย มันจะมีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่ทำธุรกิจทั้งหลายเนี่ย ต้องมองเรื่องธุรกิจทางการเงินของตัวเองให้ดีด้วย ไม่ควรถือแต่เงินสดอย่างเดียว การเรียกเก็บการชำระเงินก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ แต่อยู่แบบเดิมไม่ได้ ใครทำธุรกิจร้านค้าต้องเปลี่ยนรูปแบบนะ ต้องเปลี่ยนวิธีการ อย่างปีที่แล้วผมก็พูดไปทีหนึ่งว่ามฤตยูย้ายระบบทางการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะเห็นว่าหลายอย่างเลยนะครับ โควิดก็ด้วยทำให้เงินสดเนี่ยมันเริ่มถูกใช้น้อยลง ทุกอย่างเข้าสู่ระบบออนไลน์หมดนะครับ แม้แต่เรื่องของภาษี แม้แต่เรื่องของส่วนลด เรื่องค่าลดหย่อนต่างๆ โครงการต่างๆรัฐบาลที่เข้ามา อยู่ในระบบออนไลน์ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจต่างๆ ก็อยากให้ดูเรื่องระบบการเงินให้ดี ประการที่สองเนี่ยท่านที่ทำธุรกิจ นะครับ อนาคตต่อไปหลังจากนี้เนี่ยธุรกิจจะไม่ได้มีแล้วนะไซส์ใหญ่ๆนะครับ ธุรกิจใหญ่ๆมี แต่ว่าจะถูกแตกแขนงออกเป็นธุรกิจต่างๆ เป็นธุรกิจเล็กๆ ซึ่งรวมกันกลายเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ของของนักธุรกิจรวยๆหลายๆท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย นักธุรกิจท่านไหนที่ยังคงมีโครงสร้างธุรกิจแบบเดิมๆ คือมีองค์กรตัวเดียวอยู่ข้างบนนะครับ ไม่มีไม่มีแขนงสาขาเลย อันนี้ต้องหาทางเปลี่ยนแปลง ดูให้ดีแล้วค่อยแตกแขนงออกมาเป็นสายต่างๆนะครับ เพื่อเอ่อเอาธุรกิจรายย่อยเนี่ยสนับสนุนธุรกิจรายใหญ่แบบนี้จะเดินได้ง่ายกว่า เอาล่ะธุรกิจประเทศไทยพูดมาเกือบสิบนาที เดี๋ยวเราไปว่ากันในแต่ละลัคนาราศีกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะฮะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงบ้าง มารับชมรับฟังกัน ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะนะครับ ปีนี้การเปลี่ยนแปลงที่เห็นค่อนข้างชัดเนี่ยคือเรื่องของงาน เรื่องของงานมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆตั้งแต่ปีนี้ <laughs> และปีหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ดวงในสองเดือนแรกเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะยังไม่มาก การเปลี่ยนแปลงเรื่องของดวงชะตามันจะเริ่มเห็นในเดือนมีนาคม เพราะว่าดาวใหญ่เนี่ยมันเริ่มย้ายกันในเดือนมีนาคม มีนาเมษาเนี่ยโอ้โหเป็นต้นไปเนี่ยเห็นเลยว่าดวงชะตาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ไปทีละเรื่องดีกว่า วันที่หนึ่งมีนาคมก่อน หนึ่งมีนาคมเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยนะมันย้าย ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะ ระมัดระวังเรื่องเครดิตชื่อเสียงของตัวเองให้ดี มีโอกาสถูกติฉินนินทา นะครับ เป็นที่นินทา แต่เอานะ มันเป็นเรื่องของโลกธรรมแปดนะนะ นะครับ มีชื่นชมนะ ก็ต้องมีนินทา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย โอกาสโดนนินทาทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ระมัดระวังให้ดีนะครับ จะทำอะไรก็ตามแต่ ดูหน้าดูหลัง รักษาเกียรติและชื่อเสียงตัวเองไว้ให้ดีด้วย อะไรที่ทำให้คนอื่นเขามองเราในภาพที่ไม่ดี เว้นไว้ก่อนได้ก็ดีนะครับ แล้วพระเสาร์มันอยู่อย่างเงี้ยสองปี เป็นช่วงเวลาที่ท่านก็ต้องรักษาเกียรติชื่อเสียงตัวเองให้ดีไว้ด้วยนะครับ อย่าให้มันเสียหายไป นะครับ ต่อไปก็วันที่แปดมีนาคม ดาวมฤตยูย้าย เข้าไปอยู่ในเรือนวินาศโอ้มฤตยูเข้าวินาศเนี่ยสบายใจของชาวลัคนาราศีมิถุนแหละความเครียดความกดดันอะไรมันไม่ค่อยมีนะครับแต่มันก็มีความอึดอัดใจอยู่ภายในอะนะก็ค่อยๆแก้ไขกันไปเชื่อว่าอดทนได้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนระวังความเครียดอะชาวลัคนาราศีมิถุนผมต้องบอกให้นะ เป็นหนึ่งในชาวลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังเรื่องของ เอ่อภาวะทางกำลังใจอะภาวะทางจิตอะไรอย่างเงี้ย โรคซึมเศร้าโรคเหงาหงอยอะไรอย่างเงี้ยเออมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าราศีอื่นๆนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย มฤตยูอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็ พยายามสร้างความสุขให้กับตัวเองให้มากๆอย่าให้คนอื่นมากังวลกับเราถ้าคนอื่นมากังวลกับเรานี่ความเครียดเนี่ยมันจะเกิดกับเรามากขึ้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามสร้างความสุขตัวเองให้มากๆเรื่องความเครียดทุกคนมันมีหมดแหละจังหวะจะดวงดีหรือดวงไม่ดีเนี่ยมันมีความเครียดเสมอความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ หลักใหญ่ใจความสำคัญคืออย่าเอามาเก็บไว้ในใจ จนสร้างความเครียดให้ตัวเราเองอะไรปล่อยได้ปล่อยอะไรวางได้ก็วางนะครับอย่าเอาไปยึดถือให้มันอึดอัดลำบากใจอย่างนี้ดีกว่านะครับต่อไปนะครับสิบเก้าเมษายน สิบเก้าเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสย้ายพฤหัสย้ายตรงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ดีมากเลยนะ พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรเข้าไปในเรือนลาภะ เป็นราชาโชค ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเอางี้ก่อนนะ ใครไม่มีงานเนี่ยโอกาสได้งานสูงมาก แล้วมีให้เลือกด้วย โอ้โหเจ๋วจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ท่านไหนเนี่ยทำงานอิสระมีธุรกิจส่วนตัวงานเข้าเพียบนะครับใครทำงานโปรเจกต์ใหญ่มีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่ก็คราวนี้แหละนะครับคนโสดอือหือ มีโอกาสได้คู่แล้วได้คู่ดีด้วยโอเคไหมนะครับ ค่อยๆดูกันไป ใจเย็นๆนะครับต่อไปนะครับ สุดท้ายของปีนี้ที่จะมีดวงเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่ๆนะ นะครับเอาเป็นว่าผมว่าดวงค่อนข้างดีนะชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในเรือนกัมมะ ถ้าตำแหน่งดาว พระพฤหัสเนี่ย ไม่ได้เดินดีแบบนี้ มฤตยูไม่ได้ดีแบบนี้ผมบอกฮะ พระราหูย้ายเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ พอดีพระฤหัสมันดี พระราหูไม่ได้ส่งเรื่องเสียให้นะครับดาวพระดาวพระเสาร์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่เสียหายด้วยเพราะนั้นเนี่ย พระราหูย้ายเข้าไปในเรือนกัมมะการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานจะมีเกิดขึ้นแล้วไปในทางที่ดีใครตกงานอยู่ยังไงต้องมีงานยังไงต้องมีงานถ้าหางานไม่ได้ต้องสร้างงานให้กับตัวเองได้อันนี้พูดจริงๆ คนไหนที่ ทำงานประจำอยู่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน ย้ายงานนะครับ สร้างธุรกิจของตัวเองมีความเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ในช่วงต้นปีแรกเนี่ยจังหวะดีๆที่มันมีเข้ามาตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยสร้างเครดิตชื่อเสียงตัวเองเอาไว้ให้ดีเก็บเงินตัวเองเอาไว้ พอดาวพระราหูย้ายเนี่ยโอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานมาละ เอาจังหวะดวงเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนี้มาสร้างธุรกิจสร้างความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของตัวเองให้ดี แต่ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเหมาะกับการทำงานอะไร ก็ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะพอโหลดเข้ามาเดี๋ยวผมจะมี ระบบอัตโนมัติตอบไปให้ว่าการดูดวงเรื่องงานเนี่ยเป็นยังไง นะครับมีค่าใช้จ่ายค่าครูเท่าไหร่ ก็โหลดเข้ามาสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาดูกันนะครับเอาล่ะคงมีเพียงเท่านี้จังหวะดวงมันดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยท่านไหนติดตามทาง Facebook Fanpage ก็กดไลค์กด Follow เอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปของผมแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ท่านอื่นๆได้มาฟังจะได้วางแผนชีวิตของท่านล่วงหน้าหลายปีสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ